นั้นในเรื่องของการจัดการศึกษาในช่วงโควิดเนี่ยเราแก้ปัญหาโดยต้องพัฒนาหลักสูตรครับนะในส่วนของวิชาปฏิบัติ เราจะต้องเปลี่ยนใบงานเป็นใบมอบงานนะใบงานเนี่ยหมายถึงว่าเด็กจะต้องฝึกทักษะในเครื่องมือเครื่องจักรนะในสถานศึกษา แต่เราก็มาเปลี่ยนคำสั่งให้เด็กอธิบายขั้นตอนวิธีการนะครับเพราะเราเชื่อว่าถ้าเขาพูดได้อธิบายได้พูดถึงขั้นตอนได้ ถ้าวันหนึ่งโควิดเปลี่ยนไปเมื่อเขาเข้าสู่สถานศึกษาเขาก็สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนที่เขาเขียนไว้ได้ จริง ๆ แล้วแต่ละที่แต่ละคนไม่มีความพร้อม สื่อบางสื่อนั้นใช้พื้นที่มากนะครับ โดยเฉพาะสื่อทางด้านวิชาชีพนะเป็นสื่อภาพเคลื่อนไหว สื่อที่เกี่ยวกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ บางอย่างนี่ใช้พื้นที่มาก แล้วก็ใช้ความเร็วของเครื่องภาครับเนี่ยจะต้องมีความเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเด็กมีโทรศัพท์ไม่รองรับเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขาไม่สามารถรับสื่อจากครูได้ สิ่งที่รัฐหรือส่วนอื่นนะครับหน่วยงานที่ควรจะสนับสนุนสำหรับผมแล้วผมมองว่า1นะระบบอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษานะครับทุกสถานศึกษานะครับทุกส่วนราชการนะครับควรได้รับงบประมาณในการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษา และผมว่าถ้าจะดีที่สุดเนี่ยนะเงินเรียนฟรี 15 ปีเนี่ยต่อไปนี้ควรจะมาเพิ่มในเรื่องของชั่วโมงอินเทอร์เน็ตของผู้เรียนสท02เนี่ยบอกถึงเลข 13 หลักของผู้เรียนทุกคนทั้งประเทศนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกเดือนนะครับรัฐจัดสรรชั่วโมงอินเทอร์เน็ตให้กับผู้เรียนลงไปนะก็จะทำให้ผู้เรียนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าสู่นะครับสื่อต่างๆ ที่คุณครูมีไว้ให้เนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ